สวัสดีครับ ผมนายธนากรเสือภูเขียว นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมียครับหนึ่งนะครับ รักษาความสะอาดของร่างกาย ปาก ฟัน เนื่องจากผู้ป่วยนะครับ มีร่างกายที่อ่อนแอติดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับสองนะครับ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ และอาหารที่มีโปรตีนสูงได้แก่เนื้อสัตว์ นม ถั่วต่างๆนะครับ ควรรับประทานอาหารพืชผักใบเขียว ซึ่งมีวิตามินโฟเลตสูงนะครับ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยต้องการสารอาหารและวิตามิน และพลังงานนะครับ เพื่อเพิ่มขึ้นในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับสามนะครับ ไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งนะครับ ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำนะครับ หากมีข้อสงสัยควรปรึกษาแพทย์นะครับสี่ ไม่ควรเปลี่ยนสถานที่รักษาบ่อยๆนะครับ เพราะจะทำให้การรักษาไม่ต่อเนื่องนะครับห้านะครับ เมื่อมีไข้นะครับ ควรเช็ดตัวลดไข้และให้ดื่มน้ำมากๆนะครับ ถ้าไข้สูงมากควรรับประทานยาลดไข้นะครับ พาราเซตามอลนะครับ และรีบไปพบแพทย์นะครับ แม้จะไม่ใช่วันนัดนะครับ เพราะไข้นะครับอาจเกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งจะทำให้ซีดลงนะครับ หรือก่อปัญหารุนแรงได้นะครับหกนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ที่จะทำให้เสียเลือดได้ง่ายนะครับ หรือกระดูกหัก เพราะเป็นโรคธาลัสซีเมียนะครับ มีภาวะซีดและมีกระดูกกระดูกของเรานะครับ จะเปราะบางและหักง่ายนะครับเจ็ดนะครับ ควรพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ ในภาวะเจ็บป่วยควรดูแลให้พักผ่อนได้มากกว่าเดิมนั่นเองครับ และนี่เป็นคำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมียครับ ขอบคุณครับ